รู้หรือไม่ วัดความดันด้วยตัวเองที่บ้านทุกวัน ช่วยให้คุณและคนที่รัก รอดพ้นจากโรคอันตรายได้ค่ะ ในปัจจุบัน คนป่วยด้วยโรคเรื้อรังกันมาก หนึ่งในโรคนั้นก็คือความดันโลหิตสูง การดูแลตนเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ การดูแลตนเองเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าจำเป็นเลยนะคะ คือการตรวจสุขภาพประจำปี และที่สำคัญคือการวัดความดันโลหิตค่ะ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตจะมีสองค่าค่ะ คือค่าความดันโลหิตตัวบนและความดันโลหิตตัวล่าง ค่าความดันโลหิตตัวบนคือ ค่าความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัว ส่วนค่าความดันโลหิตตัวล่าง คือค่าความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัวค่ะ เมื่อเราวัดความดันโลหิตแล้ว เขาจะมีออกมาสองค่านะคะ ก็คือค่าตัวบนและค่าตัวล่าง ดังตัวอย่างนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราจะจัดว่ามีค่าความดันโลหิตสูง ค่าความดันโลหิตสูงคือ เมื่อเราวัดความดันโลหิตที่บ้าน ค่าความดันโลหิตจะมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือตัวบน แปดสิบห้า คือตัวล่าง และเมื่อเราวัดที่โรงพยาบาล ค่าความดันโลหิตของเราจะสูงกว่าหรือมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คือตัวบน เก้าสิบ คือตัวล่าง ค่าความดันโลหิตที่เราวัดที่บ้าน เรียกว่าต่างกับที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าเราวัดที่โรงพยาบาล ค่าความดันโลหิตนี้จะสูงมากกว่า เนื่องจากอะไรคะ เราตื่นเต้น บางครั้งเราก็กลัวหมอ บางครั้งเราก็กลัวเสื้อขาวต่างๆ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราวัดที่บ้าน เรียกว่าเราผ่อนคลาย เราสบายสบาย อันนี้เรียกว่าภาวะ White Coat Hypertension เน้นอีกครั้งนะคะ ถ้าใครวัดความดันโลหิตที่โรงพยาบาลแล้วมีค่าสูง คือสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ แพทย์ก็จะให้มาวัดความดันโลหิตด้วยตัวเองที่บ้านอีกครั้ง ถ้าสูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า ตัวบน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวล่าง แปดสิบห้า ถือว่ามีภาวะความดันโลหิตสูง อันนี้วัดที่บ้านนะคะ เมื่อมีความดันโลหิตสูง แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาในเรื่องของการรักษาว่าจะต้องใช้ยาหรือไม่ค่ะ การวินิจฉัยเรื่องความดันโลหิตสูง ถ้าเราวัดที่โรงพยาบาลแล้ว สูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้า สิบ เขาจะวัดสองครั้งนะคะ แพทย์ก็จะเว้นไปอีกสองสัปดาห์ แล้วก็วัดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ อันนั้นก็ต้องมีการพิจารณาตามความเหมาะสมของแพทย์ในการรักษาต่อไปค่ะ ดังนั้นเราควรมีเครื่องวัดความดันโลหิตไว้ที่บ้านเลยค่ะ เพื่อที่จะตรวจเช็คในเรื่องความดันของเรา ซึ่งในเรื่องนี้มีการศึกษาในประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบสี่ พบว่าในกลุ่มที่มีเครื่องวัดความดันคอยวัดความดันตัวเอง จะมีความดันโลหิตต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่มีเครื่องวัดความดันหรือคอยวัดความดันตัวเองนะคะ ถึง เก้าจุดสอง มิลลิเมตรประหลอดค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ คนที่มีความดันโลหิตสูง ไม่ว่าจะรักษาด้วยการรับประทานยาหรือไม่รับประทานยาก็ตาม คุณมีเครื่องวัดความดันโลหิตที่บ้านเลยค่ะ เพื่อที่เราจะวัดความดันโลหิตด้วยตัวเองที่บ้าน เรียกว่าวัดและเช็คตลอดเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ หลายคนยังไม่ทราบว่าจะวัดความดันโลหิตอย่างไรให้ถูกต้อง วันนี้พี่ปราจะมาแนะนำในเรื่องของการวัดความดันโลหิต ว่าทำอย่างไรถึงจะวัดได้ถูกต้อง เรามีวิธีปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกก่อนวัดความดันโลหิต เราจะต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ปัสสาวะให้เรียบร้อยเลย ในช่วงก่อนวัดความดัน สามสิบ นาที เราจะต้องไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มต่างๆที่มีคาเฟอีน ไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะจะทำให้ค่าความดันโลหิตที่วัดได้เนี่ยไม่เป็นปกติค่ะ เวลาที่เราจะวัดนะคะ เราจะต้องอยู่ในห้องที่เงียบสงบ นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงนั่งพิงลงไปเลยค่ะ แบบพี่ปลาอย่างนี้เลยนะคะ และจะต้องมีโต๊ะ เวลาที่เราจะวัด เราต้องเอามือของเราวางไว้บนโต๊ะค่ะ เวลาวัดเราจะวัดท่อนแขนช่วงนี้นะคะ ซึ่งท่อนแขนช่วงนี้เราวางบนโต๊ะต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวใจของเราค่ะ เท้าทั้งสองข้างต้องแบนราบไปกับพื้น ไม่นั่งไขว่ห้างหรือไม่นั่งขัดสมาธิ ไม่พูดคุยระหว่างวัดเลยค่ะ แล้วก็ให้นั่งพัก สามถึงห้า นาทีก่อนที่จะวัด เวลาวัดนะคะ เราจะให้วัดสามครั้ง แต่ละครั้งห่างกันหนึ่งนาทีค่ะ ให้เราเอาค่าเฉลี่ยของครั้งที่สองและครั้งที่สามมาใช้ค่ะ เวลาที่วัดสำคัญมากนะคะ ต้องให้ปลอกแขนเนี่ยสัมผัสกับเนื้อของเราค่ะ ดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอกแขนจะต้องสัมผัสกับเนื้อของเรา ดังนั้นถ้าใครใส่เสื้อแขนยาว ต้องถลกแขนเสื้อขึ้น เพื่อให้ปลอกแขนสัมผัสของเนื้อของเราค่าถึงจะได้ออกมาชัดเจนและถูกต้องค่ะ ให้เราสวมปลอกแขนนะคะ สายตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลางค่ะ เพราะเป็นแนวของเส้นเลือด แล้วขอบล่างนี้ต้องอยู่เหนือข้อพับขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ คือขอบล่างต้องอยู่เหนือข้อพับขึ้นไป หนึ่งถึงสอง เซน อย่าง OMRON จะมีเทคโนโลยีเรียกว่า IntelliLab สายจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังก็วัดได้เที่ยงตรงหมดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นคุณสมบัติหรือเทคโนโลยีที่พบใน OMRON รุ่น เอช อี เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้าหก แต่เครื่องรุ่นอื่นที่ไม่มีเทคโนโลยีนี้ จะต้องเอาสายไว้ด้านหน้าเสมอค่ะ สายนี้นะคะ ชัดเจนค่ะ อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ คือ IntelliSense ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ปลอกแขนจะไม่บีบรัดแขนจนแน่นเกินไป บางทีมันอัดลมเข้าไปแล้วจะบีบรัดแขนจนแน่นค่ะ แต่ถ้ามีเทคโนโลยี IntelliSense มันจะไม่บีบรัดแขนจนแน่นเกินไป อย่าลืมนะคะ ที่สำคัญเวลาวัดปลอกแขน จะต้องสัมผัสกับเนื้อของเราโดยตรงเลยค่ะ เพราะค่าที่ได้จะเรียกว่าเที่ยงตรง นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์บ่งชี้ความดันโลหิตสูง ที่เกินค่ามาตรฐานคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด สามารถบันทึกหน่วยความจำได้ หกสิบ หน่วยความจำ พร้อมเกสโหมด ซึ่งค่าที่วัดได้ จะไม่ถูกบันทึกทับข้อมูลของผู้ใช้งานปกติค่ะ เวลาที่จะให้วัด ห้า เวลาต่อวัน ลองดูสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ เช้า สาย บ่าย เย็น ก่อนนอน เราลองดูค่ะ ว่าเราวัดแล้วช่วงความดันของเราเนี่ยสูงในช่วงเวลาไหน สมมุติเราตื่นนอน หกโมงเช้าก็ให้วัดเลยทุก สี่ ชั่วโมง อันนี้จะมีประโยชน์นะคะ สำหรับแพทย์จะใช้ในการปรับยาและก็ปรับเรื่องการรักษาค่ะ การรับประทานยาต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ทุกครั้ง ถ้ามีข้อสงสัยใดๆปรึกษาแพทย์เลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราและสุขภาพของเราค่ะ นอกจากนี้เราต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดเกินไป ที่สำคัญการรับประทานอาหาร ควบคุมอาหารอย่าทานอาหารเค็มมากเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าเครียดวิตกกังวลมากจนเกินไป ไปพบแพทย์ตรวจรักษาตามนัด แล้วอย่าลืมนะคะ วัดความดันด้วยตัวเองที่บ้าน พี่ปลาต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ OMRON ที่ได้นำเสนอเครื่องวัดความดันที่ดี OMRON รุ่น เอช อี เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้าหก อีกครั้งนะคะ พี่ปลาเป็นกำลังใจกับทุกๆคนที่เราจะมาดูแลสุขภาพกัน แล้วก็อย่าลืมค่ะ การวัดความดันด้วยตัวเองที่บ้าน จะช่วยให้ตัวของเราและคนที่เรารักสามารถปลอดภัยจากโรคอันตรายได้ พี่ปลาขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเครื่องวัดความดัน OMRON ที่ได้ให้เสนอคลิปดีๆอันนี้มา เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อดูแลตนเองนะคะ ให้มีชีวิตที่มีความสุข พี่ปลาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ลุยพันเอ็กค่ะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ